กราบสวัสดีนะครับนานาเพื่อนๆชาวตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับช่องติ๊กฟิชชิ่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็พามาตกปลายังหมายคลองหลังบ้านนะครับ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ วันนี้ ก็มาตกตะกร้อหน้าดินคลองหลังบ้านนะฮะ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงครึ่งกว่าๆนะมาลงช่วงบ่ายๆนะฮะ ก็ตกปลาพักผ่อนชิวๆหลังบ้านนะฮะ วันนี้ลงเบ็ดทั้งหมดหกคันนะครับผม ตอนนี้ก็ปั้นเหยื่อเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวพร้อมตีกันนะครับ ก็ก่อนจะไปตกปลานั้นก็ฝากกดไลค์นะครับผม ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้เราก็ไปลุยกันเลยครับผม วันนี้เราก็มาตามล่ายี่สกนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็หมายนี้ก็มีนะครับปลายี่สกไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะฮะวันนี้ ก็ลองลุยกันสักตั้งดูนะวันนี้ ถึงช่วงเย็นนะครับ ไม่อยู่ครับผมกินเบาๆน่าจะปลาเล็กเนี่ย อะไรวะ ไม่อยู่เว้ย โอ้โห เป็นไง สิ่งที่รอคอยมาถึงจะไม่ใช่ยี่สกนะครับแต่ก็เป็นปลานิลนะ อุ้ย ไซส์สวยเลยอ่ะ โอ้ยดึงคันยังไง นี่ครับผม หืมไซส์สวย เหยื่อปากมันแผบแผงฤทธิ์นะครับผม ไง สุดยอดโอเคครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม ยังมีเวลาอยู่ โหตะกี้ลุ้นนะครับว่าอาจจะเป็นยี่สกนะครับดึงแรงมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เป็นปลานิลไซส์สวยๆนะครับผม โอเคครับจะมีตัวให้ลุ้นนะครับ ทีเดียวฮะ อันนี้เราลองมาเช็คกันก่อนนะเพราะว่าคันนี้ตีไปนานแล้วจะได้ตีเหยื่อใหม่ อยู่ครับอยู่ เพียนนะผม ไซส์สวยฮะ แก้วครับผมแก้วครับวันนี้ บอก บอกว่าเป็นโควิด อ่ะ เนี่ยใช่เลย ช็อกเกอร์ครับผมมาจนได้นะฮะ <laughs> อยู่ครับ หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> ตอนแรกเห็นดึงเบาๆแล้วก็ดึงอีกทีก็เลยลองวัดดู อยู่กินติดกันเลยเว้ยสิ นี่มาแล้ว ยี่สกที่เราตามหาแต่เป็นไซส์แวนนะฮะ อันนี้ไซส์นี้ผมจะเอาไปปล่อยบ่อนะฮะเลี้ยงเลี้ยงต่อนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเอารวมแต้มไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปปล่อยทีเดียว โอเคครับ โคตรใหญ่เลยอะ ไซส์โลกว่านะครับวันนี้ โอ้โหอีกาดำ <laughs> โอ้โหเป็นไงไซส์ สุดยอดครับผม ตัวเบลเลอร์เลยปลานิล สวยๆครับผม ตัวนี้มีเกือบครึ่งโลนะฮะ โอ้โหนางฟ้า สวน ยี่สกครับผมยี่สก โหกินเรื่อยๆครับผมมาละ กินช่วงเย็นนะฮะ สายแว้นนะฮะ เดี๋ยวไซส์นี้ปล่อยลงบ่อฮะ ก็มาสรุปผลงานรวมวันนี้นะครับผม ก็หลุดหลายตัวอยู่เหมือนกันนะฮะนี่ ก็ได้มาทั้งหมดห้าแต้มนะฮะ นี่ปลานิลไซส์สวยเลยครึ่งโลก็มีนะฮะนี่ดู ปลานิลไซส์คลองนะฮะ นี่ ถ้ายี่สกแว้นสองตัวนะเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยบ่อนะครับผม นะ สวยๆครับปลาคลองธรรมชาตินะฮะ มันจะไม่กินจัดนะครับผมปลาคลองตรงบ้านผมเนี่ยมันจะกินห่างๆนะครับผมแต่ว่ามันก็ถือว่ามันก็เริ่มเข้าแล้วแหละ ก็ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองของคลองหลังบ้านนะครับ ก็ พอได้สนุกนะครับผม ก็เป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับ คลองนี้ก็จะเชื่อมต่อกับคลองจระเข้ใหญ่นะฮะแล้วก็คลอง หนองงูเห่านะฮะหรือคลองสนามบินนะครับ แล้วตอนนี้ปลายี่สกก็เริ่มมาแล้วนี่มันก็มีมาบ้างนะแต่เป็นไซส์แว้นอยู่นะครับ ก็มีก็มีไซส์ครึ่งโลบ้างอะไรบ้างนะแต่ไซส์โลยังไม่มีนะครับก็ต้องล่าต่อไปนะฮะอย่างน้อยก็มีลูกมาให้ชมนะครับ อ่าเหยื่อวันนี้ที่ใช้ก็ ปากมันแผบเหมือนเดิมนะฮะ เหลือจากที่อื่นมาครึ่งถุงนะผมก็เลยเอามาตกนะฮะ นี่ ก็ยังไม่หมดเลยนะฮะยังเหลืออยู่เลย เดี๋ยวไว้ตกวันต่อไปได้นะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปยังหมายคลองหลังบ้านแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ